โอ้ยโอ้ยบอลลูนี่โอ้ย
ไอ้ควยกว่าจะถ่ายได้
วันนี้เราเราได้ที่ทั้งหมดแถวตรง
แถวตรงแถวตรงครับ
แต่แต่แต่แถวแต่แต่แต่ นั่งนั่งนั่งได้นั่งได้ครับผม
ครับนั่งครับ
ไม่อยู่เรื่องอะไรเอาใหม่ มึงเอามา
ตอนนี้ซ้อมซ้อมก่อน สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่บ้านของสมาชิกแก๊งถ่อมตนคนหนึ่งนะครับ
เป็นหัวหน้านะ
ใช่ครับ
ก็ได้เป็นหัวหน้าแก๊ง
เราถูกท้ามา
วันนี้เราถูกท้ามาจากลุงหมู ให้ทำ ice bucket นะ
ถ้าผู้ชมสังเกตดีๆ ข้างหลังเรานี่ก็เป็นสมาชิกแก๊งถ่อมตนนะครับ
แก๊งถ่อมตนครับวันนี้ครับหน่อยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ก็รออีกสักครู่หนึงครับนะครับโอ้โหได้รายงานก็ได้รับ
พร้อมแล้ว
รายงานแล้วว่า
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วนะครับ ก็พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ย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 วก่อนก่อนทำท้าก่อน
อยากท้าใครไหม
ท้าก่อนไอ้เหี้ย
คนแรกเลยครูกวางครูกวาง
กูกวางกูกวาง
ครูกวางของนนท์
กูกวางกูกวางหนึ่งแล้ว
คนที่สองคนที่สอง
นิกอิน
วันนี้วันเกิดนิกนะ
วันนี้วันนี้ด้วยเนื่องด้วยวันนี้มันเกิดนิกที่มาด้วยกันเนี่ยด้วยด้วยวันเกิดนิกก็เลยท้าเขาทั้งคู่เลย
เอาเป็นคู่นะเอาเป็น
เอาเป็นคู่นะถ้าไม่คู่นะเออได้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 
เดี๋ยวนี้ครับนะครับ
ครับและคนสุดท้าย
คนสุดท้ายครับ
เอาละครับก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนสุดท้าย
เดียจิม
เดียจิม
ครับ
เดี๋ยว
ทั้งคู่นะทั้งคู่
เดี๋ยว
แต่สองจะทำก็ไม่ว่านะเว้ย
ไหนบอกท้ามันเกี่ยว
สองอ่ะสองไม่ได้สามคนเลยเป็นขี้ไง
ตอนนี้
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟด้วยมึงไอ้ก๊อฟ
ตอนนี้พูดมากไปแล้วได้เวลา
เหี้ยฝนจะตก
ได้เวลา
พร้อมแล้วใช่ไหมครับเตรียมตัวพร้อมใช่ไหมครับ
สาม
สอง
หนึ่งของใคร
สาม
สอง
หนึ่งสามเลย ก็ตอนนี้ครับก็
แล้วโทรศัพท์มันไม่เป็นไร
คนครับที่ก็ติดสถานการณ์ไอ bucket challenge นะ โอ้ ก็วันนี้ครับผมผู้ดำเนินรายการในเรื่องสิบเก้าก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ